สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีสินค้าดีๆเข้ามานำเสนอนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัท รุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัทนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทเหมือนกันนะครับมีสวิตช์กุญแจ เหมือนกันครับทั้งสองรุ่นเลยครับผมนี่ครับสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าใคร ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็นี่ครับติดต่อได้ครับผม มาดูมาดูตัวหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก่อนนะครับนี่ แซด ที สิบห้าแรงครับผม นี่รับประกัน คุณภาพสามปีเต็มนะครับ นี่ก็ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยครับผม แล้วก็มีหลอดนะครับ หลอดใสไปดูน้ำมันนะครับอยู่ข้างในถังครับว่าน้ำมันนี้ เหลือขนาดไหนหมดหรือยังนะครับประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Direct นะครับ Injection นะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็เป็นระบบ ไดสตาร์ทนะครับ มีสวิตช์กุญแจให้สองลูกนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นแผง แผงชาร์จไฟนะครับ ดึงไฟกลับมาได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีแบตก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ นี่ครับชุดไดเขา ชุดไดสตาร์ทของรุ่นนี้ก็จะมีสายนะครับมีสายมาให้ด้วย ก็คือมีสายทั้งขั้วบวกนะครับนี่ขั้วบวกเป็นสีแดงครับ สีแดง สายจะยาวๆหน่อยนะครับนี่สายจะยาวหน่อย แต่ว่าขั้วลบนี้ ติดอยู่ข้างล่างนี่สายนี่สั้นมากนะครับ นี่ครับสั้นมาก น่าจะทำออกมาให้มันยาวกว่านี้นะครับเวลาใส่แบตเตอรี่นี่ ต้องมาใส่ด้านหน้านะครับแต่ผมนี่ เครื่องนี้ดิ้นถ้าเครื่องนี้ดิ้นนิดนึงนี่สายนี่ตึงมากครับ สงสัยต้องไปเปลี่ยนสายใหม่นะครับนี่ เพราะว่ามันสั้นมากเลยครับ นี่ครับสายขั้วลบนะครับ ระบบตาไฟหน้านะครับก็เป็น ระบบ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี ปรับไฟนะสูงต่ำได้นะครับ ไฟหน้านี่เปิดไฟปิดเปิดปิดสูงต่ำได้นะครับผม ฝาถังน้ำมันนี้ก็แบบสแตนเลสนะครับสแตนเลส ถ้ารุ่นเก่านี่จะเป็นแบบพลาสติกครับ ถังน้ำมันนี้ก็แบบเป็นเหล็กนะครับเรียบร้อยนะครับแบบเป็นเหล็กแล้วทำมาใหม่ล่าสุดนะครับ ด้านข้างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นี่ครับ เฟืองสตาร์ทด้านข้างนะครับ รับประกันสามปีนะครับรุ่นนี้ นี่ครับมาดูต่อครับ ร้อยสี่สิบนะครับ แซด ที ร้อยสี่สิบ สี่สิบพัทนะครับ รับประกันสามปีเหมือนกันครับผม เหมือนกันนะครับทุกอย่าง รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับแล้วก็มีหลอด ให้ดูน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ดี ไอ นะครับ Direct Injection ครับ เหมือนกันครับ สวิตช์ ให้สองลูกนะครับเหมือนกัน แล้วก็สายขั้วบวกนะครับ แล้วก็มีขั้วลบนะครับ ขั้วลบ ตาไฟหน้า ระบบ แอล อี ดี ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองรุ่นถ้ารุ่นไฟเลี้ยวจะเป็นรุ่นโปรนะครับ พัดโปรครับ แต่ก็ไม่จำเป็นหรอกครับถ้าที่มีไฟเลี้ยวเพราะว่าส่วนมากลูกค้าก็เอาไปใส่รถรถอีแตนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ตัวถังน้ำมันก็เหมือนกันครับเป็นแบบเหล็ก ฝาก็สแตนเลสนะครับแบบดีครับ นะครับด้านข้างครับ ใส่รถอีแตนนะครับสบายเลยครับหรือว่าใส่หาง สยามคูโบต้าก็ได้สบายนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ครับ ส่วนที่แถมมาในตัว กล่องนะครับนี่ ในลังนะครับ ในลังก็จะมี หมวกครับผมหมวก แล้วก็ ปลอกแขนนะครับน่าจะเป็นปลอกแขนข้างใน แล้วก็เสื้อยืดนะครับเสื้อยืดให้หนึ่งตัวครับ แล้วก็มี เครื่องมือนะครับ เครื่องมือด้านใน ผงกันสนิม ผงกันสนิมครับ เป็นเบอร์ๆหน่อยๆครับ ภาพนี่ครับสมุดคู่มือครับผม แล้วก็ ปลายท่อไอเสียนะครับ ให้ ประมาณนี้ครับ สินค้าก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ แซด ที ก็มีทั้ง ตั้งแต่ ร้อยนะครับร้อยร้อยสิบ แล้วก็ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้านะครับ ส่วนร้อยแปดสิบ ทางร้านสั่งไปอยู่นะครับ รอสินค้าเข้ามาอยู่ครับผม นี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเราสามารถส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับผมถ้าอยู่ไกลส่งได้นะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางส่งได้หมดนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง แต่ว่าถ้าอยู่ ใกล้ร้านเรานะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรครับผมเราก็ส่งให้ได้นะครับถึงหน้าบ้าน เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ร้านนะครับ หรือว่ามาเอาเองอยู่ที่ร้านก็ได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับอ๋อลืมให้เบอร์โทรครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ